สวัสดีค่ะทุกคน หนูชื่อเด็กหญิงนูโรสมาเรียมามะ ชื่อเล่นมาลิค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านเกาะสาหร่ายชัยพัฒนา อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล ความสามารถพิเศษของหนูก็คือการวาดภาพและระบายสีค่ะ ทุกวันนี้หนูก็ยังคงที่จะฝึกและพัฒนาตนเอง ให้วาดภาพระบายสีออกมาสวยๆ ด้วยเทคนิคต่างๆ อยู่เสมอค่ะ วันนี้หนูจะพาทุกคนไปรู้จักกับเกาะหลีเป๊ะ ไข่มุกแห่งทะเลอันดามัน หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยที่สุดของประเทศไทย ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องหาดทรายขาวละเอียด น้ำทะเลใสราวกระจก และโลกใต้น้ำที่อุดมสมบูรณ์ จะสวยงามขนาดไหน ตามหนูมาเลยค่ะ เกาะหลีเป๊ะตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติตะรุเตา และมีชายหาดที่สวยงามถึง 3 แห่ง ได้แก่หาดพัทยาที่คึกคักไปด้วยร้านอาหารทะเลและที่พัก หาดซันไรส์สามารถชมพระอาทิตย์ขึ้นได้อย่างสวยงาม และหาดซันเซ็ตเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกดินสุดโรแมนติก นอกจากชายหาดสวยๆ แล้ว หลีเป๊ะยังเป็นสวรรค์ของคนรักการดำน้ำอีกด้วย ที่นี่มีแนวปะการังที่อุดมสมบูรณ์และเต็มไปด้วยปลาหลากสี นักท่องเที่ยวสามารถดำน้ำตื้นหรือดำน้ำลึก เพื่อสัมผัสโลกใต้ทะเลที่น่าตื่นตาตื่นใจได้แบบใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นสายธรรมชาติ สายชิลหรือสายลุย ที่นี่มีครบทุกบรรยากาศให้คุณได้สัมผัส มาท่องเที่ยวเกาะหลีเป๊ะ และคุณจะหลงรักที่นี่เหมือนกับหนูแน่นอนค่ะ และก่อนจะจากกันไป หนูขอฝากคำขวัญจังหวัดสตูลไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะคะ สตูล สงบ สะอาด ธรรมชาติบริสุทธิ์ แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้า สวัสดีค่ะ